ตอนที่ 9 วิวัฒนาการ เมื่อผมเดินมาถึงบริเวณบ้านของมีน เท่าที่สังเกตจากลักษณะภายนอก เขาใช้ชีวิตไม่ต่างจากคนในชนบทหรือชาวป่าชาวเขาที่ห่างไกลสักเท่าไหร่ ผมว่าดูจะแย่กว่าซะด้วยซ้ำ เพราะที่นี่ไม่มีไฟฟ้า และแน่นอนก็ย่อมไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ชาวเขาเดี๋ยวนี้ยังมีจานดาวเทียม มีโทรศัพท์มือถือ บางคนมีมากกว่าผมซะอีก ผมคิดในใจเรื่องที่มีนเคยบอกไว้ว่า โลกของเราไม่เหมือนกันก็ตรงวิวัฒนาการนั้น ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ขณะที่กำลังคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้น มีนก็พูดสวนขึ้นมาทันที
ถ้าคำว่าวิวัฒนาการที่คุณหมายถึงคือ ความก้าวหน้าด้านการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตความเป็นอยู่นั้น ก็อาจจะใช่นะครับ แต่วิวัฒนาการในความหมายของเราคือ การที่เราสามารถเข้าถึงความรู้หรือความจริงขั้นสูงสุด และการใช้ความรู้เหล่านั้นมาเพื่อเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่เกิดความเสียหาย หรือเกิดการแบ่งแยกจากสิ่งอื่นๆเลยต่างหาก ที่เราถือว่าคือวิวัฒนาการขั้นสูง
บอกตามตรงนะครับ ผมแทบจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย ผมเข้าใจเพียงแค่ 20% เท่านั้น
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ความสามารถในการแปลงความคิดออกมาเป็นภาษาพูดของผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมคิดว่าหากคุณอยู่ที่นี่อีกสักพัก คุณน่าจะเข้าใจทุกอย่างได้เอง
อยู่ที่นี่
ครับ อยู่ที่นี่ หมายถึงว่าอยู่ที่โลกแห่งนี้ แต่ไม่ได้อยู่ที่นี่กับผมนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้มาต้อนรับคุณ และอธิบายทุกอย่างที่คุณควรรู้เกี่ยวกับที่นี่ ก่อนที่คุณจะต้องเดินทางไปพบรูปธรรมชั้นสูง ตามความประสงค์ของท่านยังอีกที่หนึ่ง
อะไรนะครับ ผมต้องไปทำอะไร ไปที่ไหนนะครับ
การที่จะมีใครสักคนผ่านเข้ามายังโลกแห่งนี้ มันย่อมมีเหตุผลบางอย่างแน่นอน แต่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรนั้น ที่จริงคุณนั่นแหละจะต้องเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ผมจะสามารถรู้ได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ แล้วคุณก็มีความประสงค์ที่จะบอกให้ผมรู้
มีนอุตส่าห์อธิบายกระบวนการ แต่แทนที่จะทำให้ผมเข้าใจมากขึ้น มันกลับทำให้ผมไม่เข้าใจมากกว่าเดิม
ตอนนี้ผมยังไม่สามารถตอบคำถามของคุณได้ แต่เมื่อไหร่ที่ผมได้คำตอบแล้ว นั่นแสดงว่ามันคือคำตอบที่มาจากคุณ ผมจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมาตอบคุณอีก ขอให้อดทนรอคำตอบจากตัวตนของคุณก่อนครับ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ พักผ่อนให้สบาย ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆ ที่นี่ปลอดภัยที่สุด เรื่องของโลกที่คุณเคยอยู่ ขอให้คุณลืมมันไปก่อน ไม่มีอะไรต้องห่วง
<laughs> นอกจากผมแล้ว ยังมีใครที่โดนแบบผมอีกไหมครับ
มีครับ แต่ตอนนี้มีไม่มากแล้ว น่าจะมีเพียงหลักสิบคน ตลอดระยะเวลา2-3 พันปีที่ผ่านมานี้ หากเทียบกับสถิติก่อนหน้านี้ที่มีถึง200ถึง300คนเลยทีเดียว
อ้าว ไหนคุณบอกว่าผมเป็นคนแรกในรอบหลายหมื่นปีที่ผ่านเข้ามาไงครับ
ใช่ครับ คุณเป็นคนแรกในรอบหลายหมื่นปี ที่จริงน่าจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำ ที่ผ่านเข้ามาด้วยประตูนี้ ผมพูดผิดเหรอครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากผมพูดผิดไป
ทำไมต้องขอโทษผมขนาดนั้น ผมน่าจะเข้าใจผิดมากกว่าครับ
ไม่ได้ครับ สิ่งที่พวกเราต้องระวังมากที่สุดคือการพูดที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
มีใครมาที่นี่แล้วสามารถกลับไปที่โลกเดิมของเขาได้บ้างไหมครับ
เหล่าบุคคลที่เคยมาที่นี่ ล้วนแล้วไม่มีใครต้องการกลับไปที่โลกเดิมทั้งสิ้น ยกเว้นสมัครใจที่จะกลับไปเอง ที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์มีเพียงไม่กี่คนครับ ซึ่งผู้ที่กลับไปด้วยความสมัครใจนั้น หากเอ่ยชื่อของคนเหล่านั้น คุณน่าจะรู้จักพวกเขาดีแทบทุกคน
เอาจริงนะ บอกได้ไหมว่าเป็นใครบ้างครับ
ถ้าผมไม่บอกคุณ ไม่ใช่เพราะผมไม่พูดความจริงต่อคุณ แต่ที่ผมไม่บอกคุณ เพราะมันอาจจะทำให้มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไป ดังนั้นผมจึงขออนุญาตไม่บอกก็แล้วกันนะครับ
ไม่บอกก็ไม่บอก แล้วคนที่ผมจะต้องไปพบนี้ เขาเป็นใครครับ
คนที่จะอธิบายความเป็นเขาได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเขาคนนั้น เอาไว้คุณค่อยไปถามเขาเองแล้วกันว่าเขาเป็นใคร
โอ้ย ผมว่าคุณไม่ให้ความกระจ่างกับผมเลยสักครั้ง ถามนี้ก็ไม่บอก ถามโน้นก็ไม่บอก ถ้าผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วผมจะไปหาเขาเจอได้ยังไงล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ใช่คุณที่เป็นฝ่ายหาเขา เขาต่างหากที่เป็นฝ่ายหาคุณ เมื่อไหร่ที่คุณเจอเขา คุณจะรู้เองว่าคือเขา
เราสองคนเดินคุยกันมาพักใหญ่ๆ ก็มาถึงกระท่อมน้อยของมีน เมื่อเราไปถึงก็มีคนคนหนึ่งกำลังเดินออกมาจากประตูบ้าน
ผมขอแนะนำให้รู้จักกับภรรยาของผมครับ